สวัสดีครับพาแม่ชิม Channel ครับผม วันนี้เราก็มารายงานตัวกับท่านผู้ชมในคลิปเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่หน้างานที่เกษตรนะครับผมอยู่กันที่เกษตรนะครับ หน้างานที่เกษตร โปรเจกต์นี้ก็ก่อสร้างคอนโดมิเนียมนะครับผม อยู่ใจกลางคอนโดนะ ติด ถนนเกษตรนะครับ ถนนเกษตรศาสตร์เลยนะครับ เส้นหลักนะครับ เข้าซอยสองมานะครับ คอนโดสามสามก้อนนะ ครับผมหน้างาน เครื่องนู้นก็ ขยับเข้ามาเรื่อยนะครับตอนนี้กำลังย้ายเสากองเสาเข็มอยู่นะครับ แล้วก็เดินหน้าขยับมาหากันนะครับผม ผมก็กด หมุดที่เหลือนี่เสร็จผมก็จะเปลี่ยนเป็นกดกลางแล้วนะครับ เสาเข็มมีหมดนะครับเนี่ย เนี่ยครับผมผลงาน ผมก็ไล่กดตั้งแต่ ปากทางเข้ามานะครับ เลาะริมรั้วมานะครับผมกดท้ายนะครับ ผลงานนะครับ ใช้ท้ายกด ก็จะประมาณนี้นะครับผม ช่องนี้ก็ เป็นช่อง การทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มล้วนๆนะครับผม เพราะว่าบริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้น เป็นบริษัทผลิตและจำหน่ายเสาเข็มสำเร็จรูปมอก.ทุก รูปแบบทุกขนาดนะครับผม ความยาวแล้วแต่ออเดอร์เลยนะครับผม แต่ละพื้นที่ ยาวสั้นไม่เท่ากันนะครับ นี้ก็จะเป็นยี่สิบเอ็ดเมตรนะครับ ยี่สิบเอ็ดเมตร ไม่จมนะครับโหประมาณเมตรสองเมตรนะครับ แต่ เสาเข็มได้ออเดอร์ไปแล้วนะครับผมก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วนะครับ กดไปได้แรงก็โอเคแล้วครับผม โผล่ ก็ตัดเอานะครับ แต่ของผมโชคดีหน่อยครับผม โผล่นิดหน่อยนะครับประมาณห้าสิบหกสิบสามสิบอย่างเงี้ยครับ เครื่องเดินหนีได้ก็ไม่จำเป็นต้องตัดนะครับผม ถ้าโผล่สองสามเมตรนี่ก็ต้องตัดนะครับ ช่องนี้ก็สายอาชีพนะครับผม ยังไงก็ ฝาก กดไลค์กดติดตามให้กับช่องนี้ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับทุกอาชีพนะครับสู้ๆนะครับผม โอเคครับยังไงก็ นึกถึงงานก่อสร้างเสาเข็มคุณภาพนึกถึงเรานะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีโชคดีครับ